คือบ่เนาะ ปล่อยเพิ่นเลยครับ มื้อนี้เพิ่นสิโซ่ครับ
กับแกล้ม กับแกล้ม สุดยอด
ขอตั้งแท็กเลยเด้อ มาฐาน มาฐาน บู๊ บู๊ เท่เหรอ บู๊ ได้เกินหมดเท่านั้นครับ ที่หนึ่ง บอกมาว่าที่หนึ่ง บ่สั่งสั่งอยู่จังไรเนี่ย สวัสดีครับ ครัวในสวนคือเก่า ไอ้ดาบคือเก่า มื้อนี้ไอ้ดาบอยู่บ้าน บ่ทันไปมาสวน นายช่างใหญ่โทรมาหา โทรมาหาบอกว่า ปะ จัดจักเมนูว่าซั่น ว่างว่าซั่น ไปครับ มื้อนี้เมนูหยัง แต่ว่าไอ้ดาบได้วัตถุดิบมาแล้วล่ะ มันเดี๋ยวมีเป็นอิหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ นี่ เอารถมอไซค์มาจอดถ่าอยู่ปากทางเข้าสวนละ ไป เดี๋ยวไอ้ดาบเอาของก่อน เอ้ย นายช่างใหญ่คือฟิตแต่ว่ามื้อนี้ ไอ้ดาบคือไปตึงๆ ว่ะ ไอ้ดาบได้ นี่ครับ วัตถุดิบครับ ปลานิลใหญ่สองโตครับ เป็นปลานิลอ่างครับ มื้อนั้นไอ้ดาบลาบกับไอ้หนุ่มแอวหวาน แกว่าแกบ่ได้กิน มื้อนี้แกสิโซ่สูตรลาบ ลาบภาคเหนือว่าซั่น ลาบลำปาง แต่ว่าเป็นลาบสุกครับ มื้อนี้กินสุกครับ บ่กินดิบ ไป เป็นจั่งใด ลาบภาคเหนือ เป็นจั่งใด เดี๋ยวให้แกเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดสู่กินเนาะ ไป มื้อนี้แดดดีครับ แดดดี แดดดี โอ้ สบายเนาะนายช่างเนาะ
ได้หยังมาปลา
ปลานิล ปลานิล
ดูอะไรวันนี้
เอา โซ่ฝีมือดู มื้อนี้ฟิตบ่ เปิดไฟเฮ็ดหยังวะ
ได้สิเฮ็ดให้
เฮ็ดหยัง ลาบสูตรภาคเหนือ
ลาบ
โอ้ จัดไป มา เริ่มเลย เริ่มเลย ผู้ใดเปิดไฟเฮ็ดหยัง
ไอ้เปิดตัวนั้นให้นะ
อ๋อ
เอามาเสียบปลั๊ก
โอเค
เสียบแบต
ไป เดี๋ยว เอาเกล็ดบ่นี่นายช่างใหญ่
เอา
คือเป็นฝ้าวๆวะหิววะ
ฮะ
หิวข้าววะ
บ่
คือบ่คั่วใส่ไอ้นั่นโลด
ไหน
ใส่ซ้ำกะมังโลดมันจังบ่เด่นเกล็ดมัน
บ่เด่น นิดหน่อย
คือบ่เนาะ ปล่อยเพิ่นเลยครับมื้อนี้เพิ่นสิโซ่ครับ
เดี๋ยวจัดให้
ว่าจะได
เอากลิ่นมันนะ
เออ พักก่อน
แล้ว ฮะ หลานวะ ผมเหมือนนะ
เสียงนี่ เกิดที่เสียงนี่
หมานเนาะ
หมานอีหลี โอ้ เพิ่นลอกหนังปลาไหม
หมาน หมาน หมาน
ปานลอกหนังไก่วะ ทอดบ่นี่
ทอดก่อน
เหล้าหรือน้ำนี่
น้ำ
น้ำ
มันมีแอลอ่อนเนาะ
เออ
ส่วนนี่นะ
หนุ่มแอลหวานไปไหนวะ
แอลหวานน่ะ มันมีไผกอเก้า
มื้อเช้านี่ก็โทรมาอยู่เด้ โทรหานี่เสียไปแล้ว สงสัยไปอยู่หม่องใหม่ละ
มีไผกอเก้า อันนี้น้อย
เอาขนาดกะที่กระทั่งเด้อ นั่น กะที่กระทั่ง เอาบักสองเช้าเด้อ รสจัดสตูดิโอ บึก เอาเท่อะไรกันละ เอาเผาหัว แผ่นแรกมันก็สิยาวๆจังเลย แก่
แก่ข้าวนะ
แผ่นแรกก็คือดีเนาะ โอ้ย เสียงสิบ่แตก แผ่นแรกครับ แหกนั้น
มา มา
ยังกินอยู่เนาะ ใส่หอม ใส่หอม สบายแล้วมื้อนี้ดำ เดี๋ยวอะไร ป้าดโถ เออ โอ้ย เขินดอกก็เป็นก็บ่บอกน้องหันสิเฮ็ดให้
จ้ะ
เออ
นี่จ้ะ ลอกนี่จ้ะ
โอ้ย ออกหมดอะผมเนี่ยอี
จ้ะ
แล้วค่อยมาลอก กินออกทีหลังอะพี่ เอาหอง เอาหองกับเขียงนี่ แล้วก็ปาดแล่ไปเลย ปาดจากหัวมา จากหางไปก็ได้ ได้หมด เอาหองต้อมๆ เลย
อิ่มได้กะ
เนี่ย เออ เนี่ยนะ เอา ได้หมดนะ ไอ้ปาดปลาจากหัวนี่ ปาดจากโล ปาดจากหางขึ้นมาเลย ไปผ่อคลิปไอ้ปลาตะเพียนเด้อ
ค่ะ
ที่ลาปลาตะเพียนน่ะ เข้าใจเลย
ปลาเฮ็ดกะ
เออ
นี่บอกนะ
เรานึกว่าของแต้ <laughs> เอ้ย นายช่างใหญ่คลิปนี้นี่ ขาดแล้ว เอารสชาติมาครับ
แตะ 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 เดี๋ยวฝีมือนี่
เดี๋ยวเยอะกว่านั้น เอา แกะข้าว เด็ดสองสามแผ่นมันก็คมดอกมีดนะนะ มันเป็นมือแข็งๆ จังไงบุ เอ้า
มือบ่อ่อนไง
<laughs> กลับจะได้ไปอ่ะ เอาเบอร์ <laughs> หมดขวดนี่กัน เดี๋ยวเติบเป๋นี่รับ รุนแรงแต่ว่า ของใกล้บ่ได้เลย อานุภาพรัศมีสุดยอด เอา อยู่ผู้เดียวโลด เห็นแห้งปานนี้ โหดเกิน เกิดมาเป็นคน ผมเขาก็จะเห็นคนผ่าหัวปลาแบบนี้เทื่อแรก อีหลี บ่แม่นเว้าเล่น เอียงข้างผ่าเนาะ บ่เคยเห็นจักเทื่อ
มันต้องแป๋งก๊อกหั่น อันต้องเลยเดินมาปิด
แม่นละ
แต่เขาเปิดปุ่นมันเดินมาปิด
นี่ แผงก๊อกนี่ก็ต้อมแก นี่
คืออะไร
เดี๋ยวแน่นอนเดี๋ยว
หาหน่อยกัน
แก้มกับแก้ม มันต้องมีเครื่องมือด้วยนะ
เตียงกับเตียงเจาะ นี่เขาว่าแกจะแตงเหรอแต่แรกจะแตงไข่หัวนะโอ้เนี่ย
เออ
ลุงเนี่ย
เอาใส่ปลาไปครับ นอสวกนอ
จะแตงไข่แล้วเตียงเสมอน่ะมีกัน
เอาไอ้ดาบมาซื้อดอก นี่ อันนี้เป็นไอ อินทผลัม ดอง เด็ดขาดขนาดต้องปะ มันต้องใส่สองเช้าน้ำ มาถามบ่ ไล่นะไล่เนาะ
เหมาะเหมาะเหมาะ
ไล่แค่นะ ไล่ไล่บอกเลยว่าไล่เอาหยอกเลยลองสองชาดูเขากันผมว่าเขากัน หวานเจี๊ยบดู <laughs> เออยังไม่ได้หวานเจี๊ยบเลยนี่ ยอกอินทผลัมดู
กับแกมกับแกบนี่สุดยอด
เออ ขอตั้งแท็กให้ด้วย เป็นไง มาทานปะ
หวานเจี๊ยบ
ไข่อูตึงเปิงเดี๋ยว
อ่ะของปลา
ช่างไฟว่ะไข่อูตึงเปิงเหมือนได้เนี้ยหวานเจี๊ยบเลย หวาน
หวาน
มาครับ มันเข้ากันโดยที่เขาเหมือนต้องแง่อย่างเลยเนาะ
มาแต่
ถ้า นี่ตัวเดียวตัวนั่นนะ ตัวที่ป้ามันนั่นนะ อันนี้หนังปลานะครับหนังปลาเด้อนี่ ในทางไงเพิ่นมีก็คือทอดแล้วครับกรอบไปละ ภาคเหนือเพิ่นเอิ้นมี แต่สิแซ่บบ่แซ่บดอก ปุ่นเฮ็ดปุ่นเฮ็ดส่งคือ ถามว่าแซ่บนี่โดน เอ้ยมือนี่คือได้ซอยเฮ็ดมันเป็นจังไดวะ
นี่บ่ค่อยแม่น
เอ้ย
เอาว่าเป็นนะ ไม่เคยเล่นนะ
ตามรักนี่ ตามรักนี่ไม่ต้องยุ่งเลยนะ อีหยังวะ เอาไปแล้ว มันเป็นจังได
ไม่เคยติดเลยวันนี้ เมาขำน้อยวะเนี่ย
อินทผลัมดองอินทผลัมดองเด็ดขาดขาดร้อยครับเอา
หวานเจี๊ยบ
คนเหลืองๆยังไงเอากระเทียมลงไหม
ขำหน่อย
ปวดหัว
ขำน้อย
หูจังสิให้เป็นตากล้องได้เฮ็ดเองก็ได้อะ
มันจะขำหน่อยวะเนี่ยนิดหน่อย เอาต่อเอากังมาป๋า เมาขำนี่เขาห้องว่าอย่างใต้สาร
ข้าง
วันนี้ข่างน้อยหน่อยหน่อยหนึ่งครับ พี่น้องครับ
เมาข้าง
วันนี้ข่างหน่อยเด้อ
อันนี้เดี๋ยวไว้ใส่ลาบเด้อเดี๋ยวไปใส่ไปทัวร์อีกเด้อ โอ้คือปะเนาะ
แซ่บแซ่บเด้อ
มาถือมาอีกแล้วถือมาอีกแล้ว
มีเวลหน่อยนึง
เบิ้งกินให้เบิ้ง
ใช่ป่ะ โง่เฮงมันดีหน่อย
เป็นไดมาถามมาครับแก้วขี้ปลาแก้วขี้ปลา ใส่หอมเข้าไปแบบนี้เลย เนี่ย ได้ใช่ไง ซีมแก้วดู ผมมาแค่น้ำพริกนี่ก็กินก็พอได้แล้วนี่
สุดยอด
จิ้มนี่เอาจอน
น่ากินแต่
นี่แก้วขี้ปลาของแต่ของลุงแง่ที่นี่ เห็นไหม มันห่อนเนาะ
เนาะ
ว่า
ครับครับ สุดยอดเขาสปัน
การน้ำพริกนี่กับพอแล้วนะ เดี๋ยวจะมีล่ะเดี๋ยว ผมเอานั่นไปไว้
เขาไปเปิดร้านอาหารบ่ เอาเผื่อชีวิตบ่
จะตั้งชื่อช่องเนี่ย ติดตามไอ้ดาบนะครับ เนื้อครบสัก50,000 ซับไอ้ดาบสิพาได้จะง่ายไปเปิดร้านอาหารหรอกครับสิให้เช่าก่อสร้างแล้วล่ะ เดี๋ยวดาบเปิดให้ในเมืองลำปางนะครับเด้อ เพื่ออยากกินอาหารที่แซ่บแน่ว่าแซ่บแน่แต่ว่าอุดหนุนหน่อยครับเอามา ซื้อร้านไอ้ลาบแซ่บนี่นะครับ นายช่างก็สิเป็นพ่อครัวเหรอครับ แต่นายช่างแน่ก็จะเป็นพ่อครัวใหญ่เหรอครับ ปวดหัว ก็ตามสภาพคนนะครับมื้อนี้ ไอ้การถ่ายมื้อนี้ก็ขอโทษนะครับ เรื่องมันก็สิภาพก็บ่ค่อยงามหรอกครับ ตามสภาพครับ <laughs>
อันนี้งืองักหน่อยครับ แต่ว่า
โอ้ย จังหวะนี้ถ้วยก็หมดครับ จานก็บ่มี ถ้วยจานต้องขอแล้วนะครับนะ
น้ำตาล
เอา
น้ำตาล
ดีนะถามก่อนน่ะ
วันนี้ขำหน่อยครับ พอได้ ขำหน่อยหนึ่งครับ เออ นั่น
ผู้ใดมาวะ ถึงเปิดประตูวะ
เอ้า ใครอยู่กันดิ
เฮ้ย เฮ้ย น้องไม่หวานมาเลย ไป มาถึงก็ส้มปากเลยครับ
ไปย่าแอร์มาแล้วก็แล้วเจ้า
นี่ไงก็
เอาคอมมาซ่อมเหีย
เอาตังค่าแฮงไปซื้อสองสาวเลยก็ไป บ่ละบอกว่าฮื้อเมียหมดแล้วนะเฮ้ย เรียบร้อย
โดนเมียยึดไปแล้ว
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ
หวานเจี๊ยบเลยกัน
เรียบร้อยครับ โอ้ เกือบบ่ได้กิน เว้าซื่อซะมื้อนี้ จักอีหยังเป็นอีหยัง ลึงตึงนัง หนีไกลก่อนนะ
วันนี้วุ่นๆ หน่อยครับ วันเนี้ย
ถ่ายรูปจักบาทก็ได้ อีหยังอะ มาฐาน มาฐาน บู๊ บู๊ย เท่เหรอ บู๊ย บ่ได้เกิน ครับ ที่หนึ่ง บอกว่าที่หนึ่ง หาคนมาสู่รถ ขันประกวดนี่ติ เดี๋ยวซาก นางสาวไทยก็มีผู้หญิงมงกุฎเหรอครับนี่ มิสยูนิเวิร์สกับเขาเหรอ
กั้นหายใจนะตอนเท
เห็นไหม โอ้โหแต่ว่าตดบ่ออกกับพ่อ
โอ้ยยังเดียวว่าต้องกั้นหายใจเด้อ บ่อันนี้เพ้อ อันนี้ล้ำเหรอ
เดี๋ยวเข้ามือกันขั้น
ไปไหนมาทำกอกเนี่ย
ขี้แงเต็มหัว กูเข้าไปกูกลัวไก่หายกูก็กลัวไก่หาย
ก็ว่า บ่เฮือเดินเข้ามาเหมือนกับเพื่อถอยไปหน้าห้างครับ
แสงเก่ง
จะเดินไปปิดประตู
เอาเห็นแล้วมันสู้เขากะ
เดา
จะเดิน
เดา
ก็จะเดินไปปิดประตูให้ไปบินออกข้ามหัวสุด
บินครับ
เนี่ยมันอยากฮือหมูมันอันนี้หม่อนเอ็มถึงมีแวว
เออนั่นนั่น
มีแวว
เหมือนหายอย่างขั้นตายนี่
มีแวว
มาครับ
มัน ว้าวุ่นหน่อยครับวันนี้ครับนิดหน่อย
ได้กินแล้วเกือบก็ได้กิน เอาที่คอ มาไก่ด้วยนี่ เอา มันเสิร์ฟมาแล้วเอา น้ำจิ้ม
ให้ในดับหน่อยแป้งนี่ดูกับแกมดู
เมื่อ กูเมื่อย ไหลไก่
อิดไปเหียกา
บอกว่าพระสองเอามาไก่ เอาไก่มาแล้วพระสู่ไก่ หลุดมือบินหนีขอป้ามันไปไล่เกือบตายครับ
ออกกำลัง
โอ้ คันมด
ตะกี้การมาหน่อยคุดป้ากันคุดตุนแต่ว่าอะไรไกลกะ
ลาบ ลาบหลดว่า
หวาน
ต้องไผ่นี่
โอ้แต่ว่าทอกไปก่อน
ต้องไอ้จ้ะ
ตา จางคิ้ว
เติมเดียวเตอ
ก็นึกว่ายกโอ้
เป็นเสมิงสะเจิง
ลูกตุน
ขำหน่อยวะเนี่ยเนี่ยอย่าง
นี่
กูสั่งมันจังไรอย่าง เอามา บ่ต้องไปวันนี้บ่ต้องบ่ไปเอาพึ่งแล้วนะครับ FC วันนี้บ่ไปอดาบ่ไปไปวันหลังครับ ถ้าไปวันนี้โดนแน่จะไปเอาพึ่งมื้อนี้ขนาดลาบปลากระซ้ำนี่ขนาดมันตายแล้วนะปลา ถ้าไปเอาพึ่งนักกว่านี้
มะ
เริ่มใส่ผงชูรสป่ะล่ะฝากไปเอาไก่มาหัน
ใส่แล้ว
เด็ดขาดแต่ ปลานิ้นละเนี่ย
อันนี้
ถ้าเป็นผมส้มสักหน่อยนึงเนี่ย มาส้ม สุดยอดครับ
เหมาะเหมาะเหมาะ
มาทาน
เหมือน ไหนได้ลาบกินปลานิ้นเตือเด้อ
วันนี้ครบรูปหลายรูปแบบ
เออ ในลาบ
เผ็ด เผ็ดมันฮา
ในลาบ ผมซื้อเป็ดไว้หั่นรุ่น3 กิโลเนี่ย โอ้ยเนี่ยจะได้กิน เป็ดเทศนะ
ลาบเหมือนลาบเป็ด
3 กิโล
ต้มมาหันต้มเปื่อยๆว่ะ เป็ดนี่ต้องลาบสุดยอดลาบเนื้อ
ไข่อยู่นี่
ยังมีสาม
ไหน โอ้ยบ่
บ้านเฮาบ่ถือกันแน่นะ
ซื้อกินโอกะ
แต่เฮาเนี่ยบ่ถือแน่นอนนะเพราะไปกินด้วยกันด้วยอีสานอย่างหมู่ไอ้โนไอ้เลี้ยนอย่างหมู่เนี่ย
กินก็ผมกี่เตือแล้วล่ะ
หลายเตือนแล้ว
มันก็ยังมาขอไก่ตึงมันแล้ว
ทำไมฮะ
ทำไมพี่
ทำไมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลิกงานแล้วเนี่ยกันกี่โมงอ่ะ
ใช่
จะไปงานกันพวก
อ่ะ
โอ้เหมือนได้พวกกูว่าบางไว้กูคนแล้ว
เดี๋ยวกันเด้อวันนี้วันพัดพูกวันศุกร์
เรื่องเจ้า
เอาวันศุกร์เลยล่ะ
เฮ้
เมื่อมีสักสองคนอยู่กิน
โอ้ถ้าว่ากินข้าวเนาะ
ตักเจ้าไก่
พูดถึงว่าเขากินข้าวแล้วก็ ถ้าได้หม้ออีเนาะ
เดี๋ยวจะลองตัวได้บ่าหงสากัน
หงสาตัวได้มั้ย หางดำมะ
เย็นดินอยู่เนี่ยยอมไหม
ไปหางดำเลยนะ โอ้หางดำหันแค่แวบเดียวแม่นอยู่ แวบเดียวนะยังตัดสินใจไม่ได้เดียว
3-5 นาทีนะ
แค่แวบเดียว
แต่สมลักษณะมันน่าจะได้ ไปปล่อยไก่อีกเรื่องพ่อแล้วเรื่องปล่อยไก่อ่ะ
เดี๋ยวปิดฝาแล้วก็เอาเบียร์ละ
โอ้ลุงลังเลียมือนี่ใครคือมือนี่นี่เมื่อไหวเห็ดกระเพราครับไอ้ดาบเมื่อย
เมื่อถ้าผม กินข้าวด้วยติ๊กไหมเนี่ย นี่กินกับติ๊กแล้วกับมา
กระยะลาบ
เออ
พริกกับบะหมี่จะค้นลาบ อี
นี่นะ
เออ เดี๋ยวเอากระทะไปล่าง
เหมาะเหมาะเหมาะ
เจอหลายกษัตริย์ วันนี้เลยว่าวุ่นนิดหน่อย <laughs> วันนี้ว่าวุ่นนิดหน่อย
มีหอดซับวัยรุ่น มานิดหน่อยมั้ง หนาไล่เหมือน
ไปสวนมันก็ไปมาแล้ว
ขี่ฝุ่นเต็มหัวเลย ลองเบิ่งนี่นี่สูตรสม
นึกว่าจะไปกู้มัน แต่ไปซ่อไก่
กูบอกว่าลาบลาบ
เห็ดมันเดี๋ยว
โอ้ยขอโทษเลย FC ดาบ
ตก
อิ่มบ่ได้อิ่มเขาอิ่มล่มครับ
เดี๋ยวตกสังเวียนแน่ตัวนี้
ครับกลางออกกลางออก โอ้ย
วันนี้ปอกว่า
แซ่บ
ย่องกินลำหมดเลย เด็ดขาแตก
โทรหา8 โมงเดี๋ยวว่าเดี๋ยวอยู่บ้านโทรหา
ไป เรียกการแล้วก็เขา
แกว่าจะอยากกินลาบป๋าก็เลยจัดถือกำวันเนี่ย
ถ้าลาบบึดเขาต้องไปจับอ่ะ
มันก็ว่าหุ่นนิดหน่อยครับ
เขาต้องไปจับละเป็ดอะ
บ่ลาบอีกแล้วลาบปลา อุ่นไว้ชิบหาย
เขาแล้วปลาตัวเดียว กินตาย
ผมก็เมาขำซะด้วย
ที่แรกสิลาบไก่ข้ามไปเอาเปียกแดงอีก ถ้าลาบไก่มาให้ได้กินนี่นี่
มันก็เลยว้าวุ่นนิดหน่อย
อ้าว FC แป้งที่18ของวันนี้
นะ มีการนับด้วยกัน
นี่เหรอ จดติดมือนี่แล้ว
ลูก
มือคือด้านเดี๋ยววะ <laughs> คือบ่ได้เฮ็ดเวียก
เออมก
เดี๋ยวถ้าคนกรุงเทพมาขออนุญาตลงซาบ้านมือนึงนะลงซาคนกรุงเทพนะ ลงให้นะ
แสบแสบมันอยู่ที่คนขูดเก็ตเด้อนี่
ขูดเก็ดก็ขูด
คนขูดเกตกัน
สะดงสะเด็นไปเรื่อยบ่คือขูดในน้ำ เอาหนังปลาออกก็เอาออกทั้งจิ้นมัน
แล้ว แสดงว่าป่ามันอ้วนแหละเอาของก็ดีแล้วกินมันเนาะ
สักอย่างมันนี่
มันอยู่ที่คนคว้าเด้อวะเนี่ย
สักอย่างมันนี่
อันนี้สูตรนี่ของไข่นี่ขอได้ก็
ปลาออกมา
กินซะอย่ามาขอเถอะสิไปให้มันหลวงว่า เทเปิดเลยเปิดเลยเปิดละ
เออกินแล้วแต่
วันนี้หมดซื้อครับเอาเพิ่งอ่ะ คาถาเสียง
ก็เอาโป่งไก่มามันได้กับไก่รุด ไปเอาพึ่งมันนี่ตาตูบแน่นอนอ่ะ นี่หยัง ที่ถามสูตรบ่ แม่นไปบาดนี่แม่นทผาลัมไป
อินทผลัมแต่กะ
กับว่าพอใส่มันนั่นน่ะกันไหนว่าเสียน
ก็ เดี๋ยวนี้ตั้งช่างใจเป็นอินทผลัมแล้วนำเดี๋ยวนี้
เออ
ก็บอกฮู้จักบักกอกน้ำบักกอกน้ำเป็นบักกอกจะได
บ่ได้เอาบักกอกน้ำ
บักกอกโค้งนะครับบักกอกน้ำ
กระบอกไงมันน่ะ
แต่ช่างใจไปอินทผลัมแล้วนำเดี๋ยวนี้
ผู้ใดเอาเอ็นบักกอกน้ำมาดอง
มันเป็นจะได้บักกอกน้ำ
ไปเจอในจังใหญ่บ่ได้กินข้าวอ่ะ
กึดบ่ออก
เอาไหวจ้ะ
อ่ะครับ
เอา
เดี๋ยว
ปลากะว่า
ไอ้ดาบเป็นบาบุญ <laughs> บ่ไหวแล้วไอ้ดาบขอสิขอพี่คลิปก่อนพอกันไปมื้ออื่น
ครับผม
มื้ออื่นสิเฮ็ดหยัง
เดี๋ยว นี่ก่อน อู้
เออกับแก้มก็บ่เอา
ลาบเป็ด
ลาบแท้บ่สัญญา
พรุ่งนี้เมนูลาบเป็ดครับ
ลาบเป็ด
ผู้ใดลาบ กูอีกแล้ว
เจ้าต้นตำรับ
มื้ออื่นเจอกันลาบเป็ดอุดร เจอกันแน่นอน สัญญาครับผม
ครับผม
รับรองว่าแซ่บ
วันนี้หวาน
ไอ้ดาบคน เจี๊ยบเลย ไอ้ดาบคนอุดรต้องมีลาบเป็ดในคลิป บ่มีบ่ได้ บ่เป็นหยังครับ ซื้อกินเอา เพราะว่าภาคเหนือเขาเจ้าถือครับ เขาเจ้าบ่กินเป็ดบ่กินหอย แต่ว่าไอ้ดาบสิพากิน
เอ้ย กินอยู่นะหอยอ่ะ
เอาดีๆ นะ หอยขน
กิน
มื้อนี้ไอ้ดาบสิให้นายช่างใหญ่ปิดคลิปครับ จัด
บ๊ายบาย
ไอ้จะตักไงด้วยกัน โตลูก
ไอ้ย่า
โอ้ย มันก็ไงโพดลูกพี่
โอ้ ถูกใจครับเนี่ย เด็ด เด็ด เด็ด
โอ้
เกือบปิดแล้วเนาะ เออ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
โอเคครับ โอเค เอา
สวัสดีค่ะ
เอา บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอา ปิดคลิปแล้วครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย มาอย่างพรหมลิขิตกับบุพเพสันนิวาสตัว
เดี๋ยวในกล้อง มันผูก ไอ้ผูก